สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟ Data นะครับ ตัวนี้เป็นมอกแท้นะครับ หลายๆคนที่ไปซื้อตามตลาดนัดนะครับ และที่ราคาถูกมากๆนะครับ ในอดีตเนาะ มันจะมีของปลอมของ Data แต่ตัวนี้ของแท้ ซื้อจากช็อปจากมอของแท้ที่ตะกร้าที่เฮียปักเอาไว้ การออกแบบปลั๊กแบบนี้เขา คือเราจะงงใช่ไหมว่าทำไมเขาหันปลั๊กในรูปแบบนี้นะครับ คือเขาป้องกันว่า 1 ช่องเนี่ย สมมุติว่าเรามีปลั๊กแล้วมันงอ90 องศาใช่ไหม เสร็จแล้วมันเสียบได้แค่ปลั๊กเดียว นั้นแสดงว่าตัวนี้มันจะออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้ใช้ตัวตรงเนี้ยเกินกำลังของมัน ทั้งปลั๊กเนี้ยนะครับ สามารถรองรับไฟได้ 3,600 วัตต์นะครับ ในแต่ละช่องอาจจะถูกแบ่งอยู่ที่ 1,800 วัตต์นะครับ แล้วก็มันก็ป้องกันไม่ให้มันใช้เกิน ก็คือต้องหันปลั๊กแบบนี้ แล้วก็ตัวของสวิตช์คือสวิตช์ไฟบ้านนะครับ แล้วก็สายเนี่ยอย่างดีหนานะครับ สูงยาวถึง 5 เมตร สูงสุดคือ 5 เมตรนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ราคาเริ่มต้นที่ 377 บาท ของแท้แน่นอนนะครับ ปลั๊กไฟควรซื้อของแท้ ราคาถูกเกินไปไม่ใช่ของดี ระวังเกิดเพลิงไหม้ได้นะครับ